ครับมาต่อคลิป EP 4ครับตอนนี้ ก็ใกล้จะรอบแล้วเดินรอบ บริเวณรอบๆก็มีประมาณนี้ครับ ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวครับคือ ติดโควิดนะครับมาตรการ New Normal นะครับ นี่ก็คือด้านหลังเขาจะมีคลองนะครับ จะมีลำคลองอยู่ด้านหลังเนี่ยครับ บริเวณโดยรอบก็ อย่างที่เห็นแล้วครับ มีไก่ครับไก่รูปปั้นไก่ครับแต่ละ ขนาดแต่ละสีครับ ของแต่ละขนาดครับ ไก่ชนนะครับ นี่คือเดินมาอีกรอบ ที่ตั้งด้านหน้าของ อาคารนะครับ ของอาคาร รูปปั้นพระนเรศวรนะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็โดยรวมก็มีแต่ รูปปั้นไก่ชนนะครับเพื่อนๆก็มีโดยรอบนะครับจะมีแต่ไก่ชนนะครับรูปปั้นไก่ชน เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไป ด้านหน้านะครับเพื่อน ครับ ด้านหน้านี้ก็จะมีทางให้เดินนะครับให้เดินชมวิวนะครับ บริเวณโดยรอบของ อาคารนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เพื่อนๆท่านใดว่างเว้นก็ อยากจะมาเที่ยวชมด้วยตัวเองก็ มาได้ครับ จากกรุงเทพมาก็ไม่ถึงชั่วโมงครับ นี่ก็คือด้านหน้าครับ ด้านหน้าที่ตั้งครับก็จะมีประมาณนี้ครับ นี่คือด้านหน้านะครับ หลักๆโดยรวมก็ จะมีไก่นะครับไก่ชนนะครับ รูปปั้นไก่ชนแต่ละขนาดครับ แล้วก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับ ต้นมะพร้าวอยู่ด้านในนะครับ อีกฝั่งคลองด้านในที่ตั้ง อาคารนะครับ ส่วนด้านนอกก็ ฝั่งที่ผมยืนถ่ายคลิปอยู่นี้ก็คือจะมีต้นปาล์มนะต้นปาล์มสวยงามอยู่ครับ นี่ครับ โอเคครับ พาเพื่อนๆเดินชม โดยรอบบริเวณของ นะครับ อาคารที่ตั้ง รูปปั้นของพระนเรศวรนะครับ สำหรับ ด้านนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้คือด้านหน้านะครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบคลิปแค่เพียงแค่นี้นะครับ โอกาสหน้าก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชม ของวัดแต่ละวัดใน ตัวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเพื่อนๆ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ